สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างเนาะเพื่อนๆและ เอฟ ซี เจ็บตัวไปตามๆกันนะครับงวดนี้ ประกบคู่แต่ละสูตรไม่เข้าเลยนะครับมีแต่ตัวเด่นเนาะมีแต่เลขเด่นที่เข้านะครับ ของอาจารย์นันก็ เลขเด่นก็ไม่เข้านะครับตัวออกกำลังกายเนาะไม่เข้าไม่มาเลยเนาะงวดนี้เป็น งวดแรกนะครับที่ของอาจารย์นันหลุดเนาะ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า สูตรไหนเข้าบ้างเนาะแล้วเราจะตามสูตรไหนนะครับ สูตรล่างต้องมีนะครับ ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆ สูตรล่างต้องมีของเฉลิมชาติเนาะ สูตรนี้เฉลิมชาติตั้งชื่อไว้ล่างต้องมีนะครับ ก็ได้ที่เก้าศูนย์ห้าสองเนาะ เลขออกที่สองสามนะครับเข้าสองนะครับ ท่านใดที่ได้ก็เฉลิมชาติก็ดีใจตามนะครับเพื่อนๆก้าวไปเข้าบนเนาะก้าวไปเข้าบน ชนเด่นศูนย์นะครับก้าวชอบส่วนตัวเนาะ ชอบส่วนตัวก็ไปบน ของอาจารย์นั้นก็หลุดเป็นงวดแรกนะครับเพื่อนๆ เลขเด่นอาจารย์นั้นนะครับ เลขเด่นอาจารย์นั้นแปดศูนย์หนึ่งไม่มาเลยเนาะ แล้วก็ศูนย์สาม วางเน้นมาศูนย์สามออกสองสามนะครับก็เกือบไปเนาะมาตัวหนึ่ง ก็ เป็นงวดแรกนะครับของอาจารย์นั้นแม่นต่อเนื่องมาตลอดเพิ่งมาหลุดนะครับเพื่อนๆชุดเต็มของอาจารย์นั้นก็ไม่มาเนาะไม่มีไม่มีสามนะครับเพื่อนๆไม่มีสาม อ่าไม่เข้าเนาะไม่เข้า อ่าที่ว่าของอาจารย์นั้นมีสามก็คือ อ่าชุดสรุปนะครับ อ่าของอาจารย์นั้นมีสามก็คือชุดสรุปนะครับ สรุปให้มีศูนย์สามเนาะ แต่ชุดเต็มมีสองเนาะมีสอง ก็ไม่ได้ เอามาจับคู่ใส่กันเนาะ ถ้าเอามาจับคู่ใส่กันก็น่าจะโดนอยู่เนาะแต่ว่าสูตรหลักไม่มีสองเนาะ ก็ถือว่าหลุดไป ตามดูไหมนะครับของอาจารย์นั้นเนาะ คุยกับอาจารย์นั้นแล้วล่ะอาจารย์นั้นก็บอกว่าเดี๋ยวงวดนี้ก็จะวิเคราะห์ให้ดีๆหน่อยเนาะวิเคราะห์ให้ดีๆหน่อย เพราะอาจารย์นั้นบอกถ้าได้หลุดแล้วก็เดินอีกยาวนะครับเดินยาวเลยคราวนี้ ก็ไม่หลุดซ้ำนะครับไม่หลุดซ้อนกันเนาะ รวมเซียนนะครับรวมเซียนอของเฉลิมชาติก็ ชนเด่นนะชนชนกันที่เน้นไปที่สอง สองนะครับเน้นไปที่สองเลยเนาะสองมีเกือบทุกชุดเลยเนาะ ยกเว้นชุดนี้เนาะไม่มีสองนอกนั้นติดสองมาหมดเนาะ ออกสองสามนะครับ ก็ไม่มีสามเนาะของอาจารย์นันเขาหลุดของ ก็เลยไม่ไม่เข้าเนาะ เสียดายครับยอมรับเสียดายนะครับ ก็เลขบนนะครับเลขออกกำลังบนเนาะอาจารย์นันก็มาแก้มือได้ที่อ่า อ่าเลขบนนะครับ ให้เจ็ดมาตัวเดียวเนาะเด่นเจ็ดเป็นให้มางวดแรกเนาะ ให้บนเป็นงวดแรกนะครับของอาจารย์นัน ก็เข้าที่เจ็ดเนาะ แต่ประกบคู่ไม่มีเจ็ดเก้านะครับได้แค่เจ็ดแปดเนาะไปไม่ถึงเจ็ดเก้า เลขออกที่เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเพื่อนๆ ก็มาแก้แก้มือได้ที่ข้างบนเนาะ อ่า สรุปสูตรบนนะครับของเฉลิมชาติเนาะ เป็นสูตรเดินดีตลอดปีนะครับของอ่า สูตรที่หนึ่งเนาะตามไว้นะครับเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งเนาะสูตรเดินดีบนเดินดีตลอดปีเนาะเก้าแปดศูนย์นะครับเข้าที่เก้าเนาะ อ่าเลขสามตัวนะครับเลขสามตัวมาบนหนึ่งตัวนะครับ แต่สูตรที่สองหลุดนะครับเพื่อนๆพอเอาเข้ามาก็หลุดเนาะ สูตรนี้เดินดีนะครับเอามาลงแล้วก็เดินต่อเนื่อง แต่สูตรที่สองเพิ่งเอามาลงเนาะ ตามไว้นะครับสูตรบนเก้าอ่าสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเดินดีตลอดปีนะครับ อ่าจับคู่บนนะครับสิบหน่วยบนของพ่อเพชรกับอ่าสูตรสิบหน่วยนะครับ ของพ่อเพชรให้มาเลขเด่นสองหกเก้านะครับเพื่อนๆเข้าที่เก้าเนาะ ของอ่าสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยก็ เข้าที่เก้านะครับเพื่อนๆอยู่ที่หน่วยเนาะ ชนกับกับของพ่อเพชรนะครับ ได้แค่เก้าเก้าเนาะเพื่อนๆได้แค่เก้าเก้าออกเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ ไม่โดนนะครับเขาออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ อ่าสูตรนี้นะครับสูตรสูตรอ่านี่เนาะ อ่าเฉลิมชาติชอบส่วนตัวเนาะเก้าสองเก้า สองเก้าสองนะครับเฉลิมชาติชอบเลขเบิ้ลเลขหาบนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้เป็นไรเนาะก็ที่ว่าทำออกมาแล้วก็ชอบแบบนี้เนาะชอบอ่าเลขเบิ้ลเลขหาบเลขก็ออกมาที่อ่าเลขเบิ้ลจริงๆนะครับเบิ้ลหน้าเนาะเบิ้ลคู่หน้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับก็วิเคราะห์มาถูกทางแต่เราจับตัวไม่ถูกเนาะ คือคราวนี้เรารู้แล้วว่าของอาจารย์นันให้อ่าเลขบนมาเนาะ เลขบนมาก็สามารถจะจับคู่ เป็นอ่าสูตรสามเสียนได้นะครับ เพื่อจะคัดเนาะเพื่อจะคัด อ่าสูตรสิบหน่วยบนนะครับของเฉลิมชาติสามสูตรเนาะ ชนเด่นประกบออกมาแล้วได้ถ้าหลักหน่วยมาจะต้องมีที่หนึ่ง สอง เก้านะครับก็เข้าที่เก้าจริงๆนะครับมาหลักหน่วยเนาะ เจ็ด เจ็ด เก้านะครับมาหลักหน่วยดับเอาอยู่นะครับเพื่อนๆ เลขไม่น่าลงทุนเนาะหนึ่งดับหลักสิบบนนะครับ ห้าดับหลักหน่วยบนนะครับก็เอาอยู่เนาะ เอาอยู่ เฉลิมชาติก็แยกเลขตัวที่เด่นเนาะว่า ตัวไหนจะมาหลักสิบตัวไหนจะมาหลักหน่วยนะครับ ถ้าหน่วยมาก็ต้องมีที่หนึ่ง สอง เก้าก็มีจริงๆนะครับเพื่อนๆเก้าเนาะ สูตรนี้เดี๋ยวไว้ทำต่อนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นประโยชน์มากๆเพราะว่าเราเอาเลขมา แยกออกเนาะ อ่า ของพ่อเพชรนะครับพ่อเพชรก็สอง หก เก้าก็เข้าที่เก้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆแต่ชุด ชุดอ่าชุดใหญ่ชุดเต็มของ อ่าพ่อเพชรก็มีอยู่ที่เก้าแปดนะครับ ไม่มีเจ็ดเนาะไม่มีเลขเจ็ด ก็ถือว่า หลุดไปตามๆกันนะครับเลขไอ้ประกบคู่เนาะสำหรับเลขประกบคู่นะครับหลุดไปตามๆกันนะครับ อ่าสูตรบนนะครับสูตรบนเดินดีเนาะก็ชนที่แปดเราไม่มีเจ็ดก็เหมือนเดิมเนาะก็ถือว่าไม่ถูกนะครับ ของอาจารย์นั้นให้งวดแรกก็เข้าเลยเนาะเลขอ่า ออกกำลังกายบนนะครับ เฉลิมชาติก็จะได้จับมาเป็นอ่าสูตรสามเซียนเนาะ เพราะว่า อ่าสูตรสามเซียน อ่านี่ของ อ่าของพ่อเพชรเนาะของพ่อเพชรกับ อ่าของพ่อเพชรกับของอาจารย์นันนะครับ แล้วก็อ่า สูตร อ่าสิบหน่วยบนนะครับเพื่อนๆอ่าตัวนี้เนาะอ่าตัวนี้เนาะ สูตรสามเซียนนะครับก็ใช้ตัวนี้ เราจะใช้สูตรนี้สามเซียนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าของพ่อเพชรกับของเฉลิมชาตินี่อ่าสูตรสิบหน่วยบนก็ ส่วนมากจะชนกันที่สิบหน่วยเหมือนเดิมนะครับ ทำงวดแรกก็เข้าเนาะทำงวดที่สองก็มานะครับแต่ว่าเป็นเลข เบิ้ลเนาะไม่มีเจ็ดนะครับเข้าแต่เลขออกกำลังกายแล้วก็คัดเลขออกมาเป็นหลักหน่วยนะครับคือเก้าหลักหน่วยเนาะ ถ้าของพ่อเพชรมาเมื่อกี้ถ้าเราจับของพ่อเพชรมาก็ไม่น่าจะพลาดนะครับเพื่อนๆ ไม่น่าจะพลาดเนาะเพราะของพ่อเพชรมีเจ็ด ครับก็คลิปนี้ก็ต้อง อ่ายินดีกับคนที่มีโชคเนาะ แล้วก็ต้อง ให้กำลังใจกับอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ทำเต็มที่เนาะทำเต็มที่ ก็เลขก็มี ทั้งหลุดและทั้งเข้าเนาะทั้งหลุดทั้งมาเนาะก็เป็นตัวเลขที่ อ่าวิเคราะห์แนวทาง ก็มีสิทธิ์หลุดและมีสิทธิ์เข้านะครับ ครับแล้วก็ให้กำลังใจทุกเซียนทุกอาจารย์และทุกสูตรนะครับ เรามาสู้กันใหม่เนาะงวดต่อไปนะครับเพื่อนๆสูตรไหนดีแล้วก็เอาใช้ต่อเนาะ สูตรไหนที่ หลุดแล้วก็ พักไว้ก่อนนะครับ ครับคลิปนี้เฉลิมชาติก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ